เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าเวลาได้พรากความฝันอันยิ่งใหญ่ไปจากคุณ ว่าอายุกลายเป็นกำแพงสูงใหญ่ที่กั้นขวางระหว่างคุณกับสิ่งที่ใจปรารถนามาตลอดชีวิต สังคมอาจกระซิบว่า บางอย่างมันสายเกินไปแล้ว แต่ในห้วงลึกของหัวใจคุณ ยังมีเปลวไฟแห่งความฝันดวงเล็กๆ ที่กำลังลุกโชนอย่างเงียบงัน รอคอยที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
แต่ใครกันครับ ที่เป็นคนกำหนดว่าความฝันนั้นมีวันหมดอายุ ใครกันที่เป็นผู้มีอำนาจจะกำหนดเส้นชัย ให้จิตวิญญาณอันไม่เคยยอมแพ้ของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจทิ้งความกลัว และความกังวลไว้เบื้องหลัง ก้าวเท้าออกไปอย่างกล้าหาญไม่ว่าเส้นทางจะสูงชันแค่ไหน โลกทั้งใบก็พร้อมจะเปิดรับทุกก้าวของคุณ จงจำไว้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่มีอำนาจเหนือความตั้งใจ และความมุ่งมั่นที่แท้จริงของคุณ
ความฝันของคุณก็เหมือนดวงดาวนับล้านบนท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไม่มีวันเลือนหายไปไหน ตราบใดที่คุณยังคงเงยหน้ามองมันด้วยความหวังอันบริสุทธิ์ และความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ จงจำไว้เสมอว่า ความฝันไม่มีวันหมดอายุ ตราบใดที่คุณยังเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ และคุณล่ะครับ พร้อมที่จะจุดประกายความฝันของคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง หรือยังจะปล่อยให้คำว่าสายเกินไปไม่หยุดยั้งคุณ